ใครทำอะไรอ่ะ เอ้ย มีนักโทษทำตัวไม่น่ารักเหรอฮะ
ขออนุญาตนะครับเจ๊
จัดการเลยค่ะ พักผ่อนค่ะสาวๆ อุ้ยเห็นหวอโผล่ เฮ้ยแล้วเขามาอยู่อะไรตรงนี้ ศูนย์ใหญ่ได้ทำการบอกให้ ตำรวจทุกคนนะคะ ออกปฏิบัติหน้าที่จับการ
จับการ
อะไรวะ เฮ้ย
ใจเองตัวเอง
เฮ้ย ใช่แบบที่คิดเลย ใช่แบบที่คิดเลย เอาละฮะ เอาละเอาละไปไหนแล้ววะ อ้าว เมื่อกี้ตาฝาดเหรอ ไม่ฝาด เมื่อกี้เห็นจริงอยู่ไหนวะ สมัยเรียนนะพอดีว่าแบบฉันก็แบบว่ามีตำรวจมา แบบมาจีบฉันเยอะมากเลยอะตำรวจคนอื่นนะคะแต่ว่าพอดีตอนนี้ได้ถูกย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ที่นี่ก็ ค่อนข้างที่จะ รู้สึกได้เลยว่าฮอตเสน่ห์ระเบิดแตก นี่คือตำรวจที่จะต้องมาคุมนักโทษเป็นล้านคนในเรือนจำนะฮะ วันนี้เราจะมาดูกันว่า ตำรวจ โอ้โห นักโทษเป็นล้านเราจะคุมไหวหรือเปล่า <laughs> นักโทษโคตรเยอะชุลมุนวุ่นวายแน่ๆ นี่นะคะ วันนี้เป็นวันแรกที่เราย้ายกันมาคุมขังในที่นี้ ขอให้นักโทษทุกคนอยู่ในความสงบนะฮะ เราจะอยู่กันอย่างดี ที่นี่มีอาหารให้กินมากมาย แล้วก็มี พื้นที่ให้วิ่งเล่นเยอะมากเลย <laughs> เป็นการบำบัดสุขภาพจิตนักโทษนักโทษที่อยู่ที่นี่จะอยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุขแน่นอน เรามีผู้คุมกันอยู่นะคะ นี่จำหน้าไว้นะคะ คุณมิเชล และคุณแองจี้ และคุณแองเจล่าไปไหนแล้วก็ไม่รู้เป็นอยู่นี้
คนโยนระเบิดอ่ะ
ใครทำอะไรอ่ะ เอ้ย มีนักโทษทำตัวไม่น่ารักเหรอฮะ
ขออนุญาตนะครับเจ๊
จัดการเลยค่ะ โอเคค่ะ ถึงเวลาแล้วนะคะที่ เดี๋ยวพอพี่ไมค์กับตำรวจทุกคนเดินเข้าบ้านนะ นักโทษทุกคนก็เอาไปแอบกันได้เลยนะ โอเคไหมมาตำรวจทุกคนเดินเข้าบ้านกันปะได้เวลาพักแล้วเราไปพักกันเถอะ แล้วทีนี้นักโทษทุกคนก็แหกคุกกันได้เลยนะครับ แอบได้เฉพาะบริเวณพีคนะฮะ เดี๋ยวพี่ไมค์จะ รอพักผ่อนมาพักผ่อนกันตรงนี้ พักผ่อนค่ะสาวๆ อุ้ยเห็นหวอโผล่ เอ้ยใครยิงอะไรอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่ง เฮ้ยแล้วเขามาอยู่อะไรตรงนี้ น่าจะได้เวลาศึกหนักแล้วล่ะโอเค เริ่มลุยเริ่มจากคนนี้ก่อนเลยเนี่ยวิ่งนานแล้วเนี่ยจัดการมันจัดการ จัดการกันเลยคนแรกเลยเนี่ยคนเนี้ยจัดการ เรียบร้อยเก่งมากไปไล่ล่าตอนนี้บอกเลยว่านักโทษเริ่มดื้อแล้วได้ข่าวมาจากศูนย์ใหญ่บอกว่าไม่ได้จัดการนักโทษให้หมดเลยนี่คือคำสั่งการจากศูนย์ใหญ่เป็นการบอกให้เรา
นักโทษกันใช่ไหมฮะ
พานักโทษ พานักโทษมาจัดการแบบเงียบๆเพื่อไม่ให้ประชาชนรู้นะคะว่าพวกเราทำสิ่งนี้ <laughs> อะไรนะเมื่อกี้พูดอะไรนะ
นักโทษฆ่ากันได้ใช่ไหมฮะ
นักโทษฆ่ากันได้แต่ห้ามใช้ปืนนะห้ามใช้ปืนเด็ดขาดถ้าใครใช้ปืน
ใช่ฮะ ผมทำเรียบร้อยแล้ว
โอเคได้แต่ห้ามใช้ปืนสามารถต่อยได้ต่อยได้เฮ้ยกูจัดการนักโทษด้วยกันอย่างเยอะเลยมันนักโทษซั่ว นักโทษที่ ซั่วร้ายเอาล่ะตอนนี้ศูนย์ใหญ่ได้ทำการบอกให้ ตำรวจทุกคนนะคะออกปฏิบัติหน้าที่จัดการ
จัดการ
แล้ว <laughs> จัดการนักโทษแล้วเพราะฉะนั้นแอบให้ดีเพราะว่าคุณโดนเจอแล้วจะไม่มีสิทธิ์ ได้มีชีวิตกลับบ้านไปเจอหน้า ใครอีกต่อไป แอบได้บริเวณพีคเท่านั้นนะจ๊ะห้ามออกบริเวณพีคนะวิมาเห็นอะไรส้มๆแถวนั้นวะ <laughs> เหมือนจะเห็นอะไรส้มๆแถวนั้นนะเนี่ยขอไปดูซิว่าใช่ที่คิดหรือเปล่าใช่แบบที่คิดหรือเปล่า เฮ้ย
ใจตัวเอง
เฮ้ยใช่แบบที่คิดเลย ใช่แบบที่คิดเลยโอ้โห เต็มไปหมดเต็มไปหมด <laughs> วิ่งหนีกันยับวิ่งหนีกันยับ โอ้โหตรงนู้นก็มีว่ะ โอ้โหแจก damage แล้วกันนะแจก damage ยิงแบบไม่เน้นตายเน้นยิงเน้นยิงไม่เน้นตายเพราะว่าเป็นตำรวจใจดีนะฮะ <laughs> เป็นตำรวจแบบว่ายิงแบบว่าไม่จับตายจับเป็นปล่อยให้เขาไปโดน
ผมรอดตัวไป
บอกให้เขาไปโดนตำรวจคนอื่นจัดการอีกทีนึงโอ้โหเมื่อกี้วงแตก
คือเจ๊รู้ไหมอ่ะเจ๊ยิงผมนะนั่นอะ
เอาเหรอนั่นคือกู้เหรอ
ใช่แล้ว
โอเคเข้าวงเข้าวงระหว่างนี้ก็เอาตัวรอดกันด้วยนะจ๊ะ บอกเลยว่าพี่จะดักยิงตอนนี้ โดนตำรวจดักยิงแน่นอนอุ้ยมีใครวางกับระเบิด
มีโบนัสให้โจรแบบฆ่าคิวเยอะๆไหมสำหรับคนที่ฆ่าเยอะๆโจรนะ
ไม่มีให้อะไรทั้งนั้นอะเอาตัวรอดให้ได้เป็นคนสุดท้ายก็พอ หิวเห็ดจังไปหาเห็ดกินดีกว่า <laughs> นี่มาปฏิบัติหน้าที่จริงปะเนี่ยหรือว่ามาเที่ยวนึกว่ามาเที่ยวเฮ้ยเจอผู้ร้ายแล้วในที่สุดก็ได้ปฏิบัติการ เอาละฮะ เอาละเอาละไปไหนแล้ววะอ้าวเมื่อกี้ตาฝาดเหรอไม่ฝาดเมื่อกี้เห็นจริงอยู่ไหนวะ โอ้โห เห็นแป๊บเดียวแล้วก็หายไป ตาแบบเบลอไปหมดแล้วตอนนี้อุ๊ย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 นี่ไงนี่ไงเห็นจริงเห็นจริง <laughs> เอ้านี่มันน้องเดียนี่หว่า ขอบคุณที่ฟาร์มของมาให้เจ๊เฮ้ยตำรวจจับมาได้กี่คนเธอฉันจับมาได้2 คนเองเธอได้กี่คนหรอ
อ้าวตำรวจทำไมจับได้น้อยจังอะ
เอ้า เอ้ยนี่มันโจรนี่หว่า จับโจรสิโอ๊ยโทษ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 จับโจร เฮ้ยโจรมอบเหรอคือไงตำรวจสวยเกินไปก็เลยมอบเลยก็แน่ล่ะแบบสมัยเรียนนะพอดีว่าแบบฉันก็แบบว่ามีตำรวจมา แบบมาจีบฉันเยอะมากเลยอะตำรวจคนอื่นนะคะแต่ว่าพอดีตอนนี้ได้ถูกย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ที่นี่ก็ ค่อนข้างที่จะ รู้สึกได้เลยว่าฮอตเสน่ห์ระเบิดแตก ตอนนี้ก็จับผู้ร้ายได้3คนแล้วเมื่อกี้เราขอโทษนะเรายิงเธอเราไม่ได้ตั้งใจเมื่อกี้เรา จับโจรสิโอ๊ยโทษโทษโจรสิโอ๊ยโทษโทษ
โจรสิโอ้ยโทษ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 
สามารถยิงกันเองได้นะคะผู้ร้ายเอ้ยยิงไม่ใช่ต่อยกันได้ผู้ร้ายต่อยกันได้ถ้าผู้ร้ายคนไหนยิงกันเอง
ตำรวจเก็บได้กี่
ผิดเลยนะ
จับผู้ร้ายได้กี่คนนะครับเจ๊
กี่คนก็ได้ไงแต่หมายถึงเจ๊อะเมื่อกี้เจ๊จับไปได้แค่3
เอ้าทำหน้าที่ตำรวจไม่ดีเลย ผมเป็นโจรล่าโจรอ่ะได้6 คิวไปแล้วได้6 คิวไปแล้ว
ก็เป็นโจรชั่วไงเจ๊เป็นตำรวจนิสัยดีไงคือเจ๊แบบเป็นตำรวจที่ไม่ค่อยอยากจะทำร้ายใครเท่าไหร่ก็แบบ
คนชั่ว ผม
เรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมคนนี้ อันนี้ไง อันนี้ไง
มีอะไรคุยพูดคุยกันได้นะเจ๊
เอานี่คือโก้เหรอ
เจ๊
อะไรล่ะ
เอื้อ
เจไม่ได้เป็นทำ
วายวายวาย
เจไม่ได้เป็นคนทำ เจไปยิงคนอื่นแล้ว
บักโจรซั่วตายซะ
เอ้ยอุ้ย
ของตำรวจกระจอกเก็บไม่ได้สักคน
น้องออม
ถ้าฟันตำรวจตายนี่มันเป็นไรปะ
เป็นดิวะเป็นดิก็พูดอยู่ว่าคนร้ายไม่มีสิทธิ์ที่ทำร้ายตำรวจได
เป็น เป็นเกียน้อะ
งั้นเราอยู่กันแบบสันติเราไม่ยิงกันเราไม่ฆ่ากันโอเค
เฮ้ย มีผู้ร้ายคนไหนเขาพันธมิตรกันอยู่อ่ะมีแน่ๆมีแน่ๆนี่ไง <laughs> เรียบร้อยไม่เนียนเลยโดน เหลือกี่คนเนี่ยเดี๋ยว
เหลือโจรอยู่สองคนครับสองคน
อ๋อโอเค เคงั้นจับได้แค่คนเดียวก็พอ
ทำไมเรือน้อยจัง
ซึ่งก็น่าจะ
อ้าวสวัสดีพี่
ตาย
เหลือคนเดียวแล้วเหรอเดี๋ยวทุกคนหยุดยิงก่อนจะดูว่าเหลือกี่คนไม่งั้นเราจะหาคนที่ชนะไม่
โดนแน่ โดน
ดีครับ
ได้นะ หยุดก่อนหยุดยิงก่อนหยุดยิงก่อนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ชนะ
เจ๊ตำรวจสองโจรสอง
รอเดี๋ยวดูก่อน
ใช่แล้ว
โอเค
นั่นน่ะไอ้โบโบราณ
สองคนนี้ใครตายก่อนคนนั้นคนที่เหลือคนสุดท้ายก็ ชนะไป
ให้เจให้โดนกันเปล่า
ให้ดวลเหรอให้ดวลก็ได้ให้ดวลก็ได้
อ่ะตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
อ้าว
เขาฆ่ากันตายแล้ว
อ้าว
ไอฮอนนี่
จะให้ผู้ร้ายสองคนดวลกันซะหน่อย โอ้โห นัวกันจนไม่รู้ใครเป็นใครคนนี้ใครเนี่ยสรุป
ดูซะด้วย
ไอฮอน
ว่าละเชียวว่ามันต้องเป็นไอฮอนมันถึงได้ปุบ่นเก่งเหลือเกิน โอเค
อาวุธที่โกงที่สุดในเกม
ได้ผู้ชนะนะคะ คนที่ เหลือรอดเป็นคนสุดท้าย แต่ก็ไม่พ้นเงื้อมือจ้ะตำรวจที่สวยที่สุดในโลก <laughs>